สวัสดีค่ะ ตอนนี้ Raq นะคะ Raq SK Channel ค่ะ ตอนนี้ Raq อยู่ที่สวนของเพื่อนค่ะ สวนเช่ารายปีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาเก็บดอกสิงโตค่ะ มันขึ้นเยอะมากค่ะ จนอดใจไม่ไหวค่ะ เพราะว่านึกอยากกินแกงขี้เหล็กมาตั้งนานแล้วค่ะ คราวนี้ Raq ไปซื้อหอยแช่แข็งไว้นะคะ หอยเชอรี่อะค่ะ ที่เขาเอาไปไว้ใช้ทำตำป่านะคะ คราวนี้ก็เลยนึกอยากจะกินใบฟันสิงโต แล้วก็ดอกฟันสิงโตอีกครั้งหนึ่งก่อนที่มันจะแก่ซะก่อนค่ะ คราวนี้ก็เลยมาเจอที่สวนนี้ค่ะ ข้างหลังต้นแตนเยอะมากค่ะ คือวันนี้คืออยู่ช่วงบ่าย 2 ครึ่งแล้วค่ะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ทำ YouTube คลิป YouTube ที่ไปเที่ยวที่ซูริกอะค่ะ ก็ใช้เวลาจนถึงตี 1 แล้วก็6 โมงเช้าก็ตื่นมา แล้วก็เตรียมอาหารเช้าให้ลูก แล้วก็เตรียมข้าวห่อค่ะ ให้ลูกไปโรงเรียน แล้วก็หลังจากนั้นก็ทำความสะอาดบ้านซักผ้า แล้วก็ไปช้อปปิ้งไปซื้อของกิน ตอนกลางวันลูกชายอยากจะกินชูชีก็ทำชูชีให้ แล้วก็ทำข้าวผัดหมูให้กับสามี คราวนี้พอบ่าย 2 ครึ่งก็มาหาเพื่อนที่สวน จะมาช่วยขนฟืนค่ะ แล้วก็คราวนี้ก็จะมาเก็บดอกสิงโตฟันใบฟันสิงโตด้วย ฮัลโหล <laughs> เดี๋ยวเก็บดอกฟันสิงโตกับใบฟันสิงโตก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวก็จะพาไปขนฟืนค่ะ ดอกฟันสิงโตแก่แล้วค่ะอันนี้
สนุกดีค่ะ เหมือนเด็กๆเลยค่ะทุกคน <laughs> สนุกสนุก
เดี๋ยวไปเก็บไอ้ใบมันก่อน อุปกรณ์วันนี้นะคะ ก็จะมีเสียมค่ะ ต้นสวยๆ โอ้ อยู่ตรงนี้นี่ ต้นสวยๆ อยู่ตรงนี้ นี่ จะขุดเอาไปทั้งกอเลยค่ะ เพราะว่า โอ้ย มันดินแข็งมากเลย โอ้ย โอ้ยดินแข็งสุดๆมันจะมียางด้วยนะคะ โอ้ยไม่ได้ใส่ถุงมือ เพราะว่าคิดว่าน้ำมันอยู่ใกล้ๆ พุ่มใหญ่มากเลย เดี๋ยวค่อยเอาไปล้างค่ะ อาจจะวิธีการไม่ถูกต้องนะคะเพราะว่าไม่ได้ใส่ถุงมือมา แต่ว่าเดี๋ยวเอาไปล้างแล้วกัน อยากกินแกงขี้เหล็กดอกเล็กๆดอก แบบนี้น่าจะแกงอร่อยด้วยเนี่ย เดี๋ยวจะไปหากออ่อนๆ โอ้ย อุ้ย เสียมเอามาจากเมืองไทยนะคะเนี่ยเสียมของเพื่อน <laughs> น่ารักดี ขุดมาที่นี่มันจะไม่มีขายเสียมแบบนี้เนี่ย พอถึงบ่ายช่วงนี้ก็ อากาศ เริ่มจะเย็นกลับมาอีกแล้ว แต่ยังแดดมีแดดอยู่มันยังจะอุ่นอยู่ค่ะ พอแดดหมดนู่นแหละถึงจะหนาวมาอีก เงินกอนี้ แต่ตอนแกงมันจะยุบค่ะก็จะเอาไปเผื่อด้วย ตรงนี้เต็มเลยอ่ะ แต่อันนี้จะแก่แล้ว ตรงนี้ค่ะ นี่ตรงนี้กอนี้ กอนี้เนี่ยจะ อ่อนอยู่ เอาไปทั้งดอกเลยนะ เดี๋ยวค่อยไปตัดเอาแล้วกัน เสียมจากเมืองไทย สุดยอดเลยค่ะ เมื่อเช้าไปซื้อของที่ในห้างมา คนหน้าเครียดๆกันเยอะจังก็เลย ไม่ค่อยอยากจะเครียดเท่าไหร่เลยมาสวนมาหาเพื่อนแล้วก็ได้คุยกันบ้างก็ดีขึ้นหน่อยค่ะ อันนี้ก็น่าจะอ่อนอยู่ มันเยอะเกินจน ถ้าไม่กินมันก็ ทิ้งอะเนาะเพราะมันเป็นหญ้ามันเป็นวัชพืชอะ โหอันนี้แตกเลย <laughs> ไม่น่าเลย <laughs> โอ้โหสีสวย อันนี้สีสวยมาก น่าจะพอแล้วนะ เดี๋ยวน่าจะพอแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะ เอาไปล้างแล้วค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวสาธิตวิธี ตัด ต้นฟันสิงโต วิธีที่ถูกต้องมั่งไม่ถูกต้องมั่งค่ะ <laughs> มาบอกเนี่ย เอาแบบไหน <laughs> นี่ตีตัดแบบนี้ตี
เอาตามถนัด
นี่ตี <laughs> เอาแบบนี้ค่ะ
เอาแบบไหนที่มันอ่อนอ่ะแม่ แบบไหนที่มันแหลกได้อ่ะ
<laughs> โอ้ ดอกมันก็จะเป็นจังซี่เด้อค่ะเด้อ
พยายไม่เก็บไปทางไหนเนี่ยพยายไม่เก็บ
พอแล้ว ฮะ
พยายไม่เก็บไปไหน
ใส่ครับเขา อันนี้จะตัดทิ้งใช่ไหมคะคุณเพื่อน
ใช่ค่ะ
ตรงราก อันนี้เพื่อนบอกว่าให้ตัดทิ้ง
ทำไมไม่เลือกเอาสวยๆล่ะคะ
ก็จะตัดเลือกอยู่นี่แหละค่ะ อันนี้ คือจะเลือกเอาที่มันอ่อนๆ
คือบ่ขุดให้มันตายโหลดไปแล้ว
เดี๋ยวปีหน้ามันก็บ่ขึ้นตัว
เอาให้มันขึ้นยังหลายแต่
อ๋อ บางพี่อยู่เอาไปรอบที่แล้ว อัน
ตั้งบักหลายเนาะ
หลังหมักหลายมันยุบบ่แม่นติ นี่มันประหลาดมากเลยค่ะดอกนี้มันเป็นฝาแฝด แฝด สี่ดอกห้าดอก 1 2 3 4 5 ดอก
Das ist Solar, oder was?
เพิ่งเคยเจอค่ะครั้งแรก <laughs> นี่เราจะเปิดน้ำไว้นะคะอันนี้แบบบ้านๆเลยค่ะทุกคน เปิดไว้แล้วก็จะแช่ไว้ วิถีชาวบ้านสุดๆเลยค่ะสวิตเซอร์แลนด์ก็มี มันเป็นที่เขาเอาไว้ ล้างผักเนี่ยแหละค่ะ เอาไว้ น้ำเอาไว้ตักแล้วก็รดน้ำผัก สวนเช่ารายปีค่ะ สวนนี้ไม่มีคนอยู่ ไม่มีคนเช่าค่ะถ้าเป็นแบบนี้ เดี๋ยวจะพาไปดูสวนเพื่อนนะคะ อันนี้นะคะสวนเช่ารายปีของเพื่อนค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มจะปลูกสลัด ลงสลัดแล้ว ฝั่งนี้เป็นหอมไทยค่ะเนี่ยหอมเล็กๆแต่มันจะยังไม่สวยเพราะว่าอากาศยังหนาวอยู่ แล้วก็นี่หอมแดง หอมฝรั่งค่ะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นกระเทียม กระเทียมสวยมากเลยค่ะทุกคน กระเทียมขึ้นสวยมาก อันนี้ครอบสลัดค่ะ นี่สลัด นี่แปลงสลัด อันนี้ทำอะไรคะคุณเพื่อน
อันนี้จะคุมผักค่ะ
ผักอะยังคะ
จะคุมจะกางมุ้งให้ผักนะคะ
อ๋อจะกางมุ้งให้ผักไอ้นี่คือผักอะไรคะ
อันนี้ไม่รู้ชื่อค่ะ รู้แต่ว่าเอามาจากคนอิตาลี
อ๋อมันเป็นผักจากคนอิตาลีแต่ว่าไม่รู้ว่าผักอะไร เดี๋ยวต้องดูตอนโตน่าจะเป็นจำพวกสลัดเนาะ
สลัดแต่ไม่รู้ชื่อ
อือฮึไม่รู้ชื่อค่ะ
ไม่รู้ชื่อ
ก็เริ่มทยอยทำแล้วนะคะที่กางมุ้งให้ผักนะคะทุกคน มันยัง หนาวอยู่ค่ะต้องกางแล้วก็ปักลงไปใช่ไหมคะ
ต้องปักต่อต้องเอาอิฐไปวาง
เสียบลงไปค่ะ
เอาปักไม่ได้นะคะคุณ
ฮะ
ต้องเอาอันนี้ไปทับมันค่ะ
อ๋อแล้วอันนี้ทำอะไร
ฉันเอาไว้ให้มัน
เอาให้มันสูงสูงอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
ทับไว้ค่ะ ทับไว้เพื่อให้ไม่ให้มันปลิวค่ะ บอสั้นมันสิปลิวค่ะเวลาลมแรงอะค่ะมันสิปลิว มันก็เลยต้องเอาหินมาทับไว้ค่ะ
ส่ง
โอเคไหมคะ
โอเค
โอเคแล้วค่ะ ผักสลัดเรามีมุ้งแล้วค่ะกางมุ้ง <laughs> กลัวยุงมันจะกัด <laughs> สลัดค่ะก็เลยกางมุ้งให้ <laughs> อันนี้สั่งปืนนะคะเพื่อนสั่งปืนเอามาไว้ ปืนค่ะ
ปืน
โอ้ตาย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 หกก็ล้ม
ถุงมืออยู่บนโต๊ะนะคุณและชาแนล
ฟืน จะเลียง ค่ะเดี๋ยวจะไปช่วยค่ะ
งานสร้างงานสร้าง
เขาบอก แค่25 กิโลต่อถุง แต่ว่า มันก็หนักอยู่นะ โอ้ย เอาอ่ะ เนี่ย นี่ออกเหรอ โอ้ งั้นก็ค่อยๆทำแล้วกัน โอ้ยอยู่ โอ้ไม่ออก โอ้ไม่ไหว ไม่ไหวไม่ไหว โอ้ย ง่ายเกินเว้ย โอ้ย ไม่ไหว เฮ้ย เสร็จแล้วค่ะทุกคนเรียงฟืนเสร็จแล้ว ฟืนเอาไว้ใช้สำหรับหน้าร้อนนะคะ แล้วก็พอเวลาเข้าหน้าฤดูใบไม้ร่วงค่ะ ที่ว่ายังอยู่ที่สวนได้อะค่ะ ก็จะเอามาเผาแล้วก็ทำปิ้งย่างกันนะคะ
Und eine Rechnung kommt von mir alle. Und ich habe keine Zone, was da geht, und du musst nichts mehr, oder? Ich weiß nicht, 2 Tonnen. Ich würde gut 2 Tonnen. Ja, nur Ja, alle da. Alle, alle da.
24, ja, das sind 24 statt 69, 70 Franken. Ne? Das lohnt sich schon. Die Vögel gehen raus. Die haben totale Migration.
Wo?
Ja, ich weiss. Ja, es ist krass im Fall hier.
แลกเอาปลาเก็บย Geht mir nicht, aber ich habe gesagt, du kannst mir sagen,
Und das gibt überall hinten war alles leer und so.
Nein, vor Leck hat gesagt, vor Rosenberg mehr Hochboard.
เอ เล่นอะไรเนาะ <laughs> สนุกใหญ่
Gut, Mike.